เสร็จแล้วค่ะแนวกินแลงของแม่อ้อยค่ะ มีปิ้งไก่ มีซุปหน่อไม้ค่ะ แล้วก็ผักพร้อมค่ะ มาเบิ่งขั้นตอนการเฮ็ดของแม่อ้อยเด้อจ้า ช่องแม่อ้อยพาดูค่ะมื้อนี้แม่อ้อยสิพามาเผาหน่อไม้ซุปเด้อค่ะนี่ หน่อไม้มาจากสวนของแม่อ้อย แซ่บๆค่ะสิได้ซุปแซ่บๆสู่พี่น้องกินเด้อค่ะ หลังจากเผาแล้วเด้อค่ะ ขั้นตอนต่อไปแม่อ้อยก็สิมาเคี่ยนหน่อไม้เพื่อที่จะได้ซุปเด้อค่ะเอามาเคี่ยนกันจ้า ค่ะแม่อ้อยขอเคี่ยนก่อนเด้อจ้า ค่ะอันดับต่อไปเด้อค่ะ หลังจากแม่อ้อยเคี่ยนแล้วแม่อ้อยก็สิเอาเกลือมาคั่นจักหน่อยเพื่อให้ มีความอ่อนค่ะให้หน่อไม้อ่อนเคล็ดลับของแม่อ้อยเด้อค่ะ ซื้อเลยซื้อเลย
เจ๊กสามโมงว่างบ่
หลังจากที่แม่อ้อยเคี่ยนเรียบร้อยแล้วค่ะแม่อ้อยก็เอาเกลือมาคั่นนิดนึงค่ะ เพื่อที่ให้มันอ่อนเคล็ดลับค่ะ จากนั้นก็สิต้มอีกน้ำหนึ่งค่ะนี่ ต้มน้ำนี่แล้วก็สิต้ม อีกน้ำหนึ่งคือน้ำยานางค่ะ เพื่อบ่ให้มันขมค่ะแม่อ้อยก็เลยต้มน้ำนี่ก่อนค่ะ จากนั้นก็สิต้มน้ำยานางค่ะ อันนี้น้ำยานางที่แม่อ้อยปั้นนี่ค่ะแม่อ้อยบ่คั่นเด้ค่ะ นี่ หน้าตาจะเป็นแบบนี้จ้าแม่อ้อยขอกรองก่อนได้อจ้า นี่ค่ะน้ำยานางหลังจากแม่อ้อยกรองแล้วค่ะ ทีนี้สิไปใส่กับหน่อไม้เลยค่ะ ค่ะใส่น้ำยานางเรียบร้อยแล้วค่ะแม่อ้อยก็สิใส่ มีตะไคร้ค่ะแล้วก็ผักอีตู่ใส่เพื่อความหอมเลยค่ะ ใส่เพื่อความหอม จากนั้นแม่อ้อยก็สิใส่ปลาร้าค่ะ ปลาร้า ก็ใส่ประมาณทัพพีหนึ่งค่ะ นี่ค่ะแล้วก็ต้มประมาณสิบนาทีนี่แหละค่ะเพื่อให้เครื่องปรุงเข้ากันค่ะ ค่ะหลังจากที่แม่อ้อยคั่วพริกได้ค่ะเอาพริกมาคั่วแล้วก็สิได้เป็นรูปร่างแบบนี้ค่ะแม่อ้อยก็สิ เอามาตำให้ละเอียด แม่อ้อยสิบ่ตำละเอียดเด้ค่ะ ให้มันเป็นตอนจักหน่อย ค่ะแม่อ้อยขอตำก่อนเด้อจ้า นี่เด้อค่ะบักพริกที่แม่อ้อยตำเรียบร้อยแล้วค่ะแม่อ้อยก็สิใส่หน่อไม้ลงไปค่ะ นี่ค่ะ ใส่น้ำน้ำจักหน่อย จ้ะแม่อ้อยมักน้ำหลายๆจักหน่อยค่ะ เพราะให้มันแห้ง สูตรของแม่อ้อยใส่กะปิพร้อมเด้ค่ะ นี่ ใส่กะปิพร้อมค่ะเพื่อความนัวค่ะ กะปิแล้วก็สิใส่ชูรสจ้า นี่ค่ะใส่หลายแซ่บหลายค่ะ ตามด้วยปลาแดกอีกค่ะ เมื่อกี้ก็ใส่แล้วแต่ว่าสิใส่อีกค่ะ ทีนี้เรามาตำ ตำเลยค่ะ หอมหอมกะปิค่ะพี่น้อง หอมกะปิมากๆเลย เสร็จแล้วค่ะซุปหน่อไม้มานี่แม่อ้อยก็ใส่ผักเลยค่ะ ผักกะสิผักซี่หอมผักหอมเท่านี้ละค่ะ ใส่หมดเลยค่ะใส่มากหอมมาก เต็มครกค่ะพี่น้องมากินน้ำแม่อ้อยเด้อจ้ามากินน้ำกันแซ่บๆน้ำกันกับข้าวเหนียวฮ้อนๆกับปิ้งไก่พร้อมค่ะมื้อนี้ เสร็จแล้วค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะซุปหน่อไม้แม่อ้อยเสร็จแล้วค่ะพร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ มากินกับแม่อ้อยเด้อจ้า เรียบร้อยแล้วจ้าตักใส่ถ้วยค่ะ ตักใส่ถ้วยกัน นี่จ้า หน่อไม้มาจากสวนแม่อ้อยเลยค่ะ ตาแซ่บตาแซ่บพี่น้องค่ะมากินนำกันเด้อค่ะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วจ้าซุปหน่อไม้ปิ้งไก่ค่ะ กับผักสด ผักสดอ่อนๆค่ะ มากินกับแม่อ้อยด้วยจ้า ขอบคุณทุกคนที่เขามาชมเขามาติดตามค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ